สวัสดีค่ะเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ นักเรียนค่ะวันนี้คุณครูกุ๊กไก่นะคะ ก็จะมาสอนนะคะ พานักเรียนค่ะ ไปท่องโลกระบบสุริยะของเราค่ะ นักเรียนอยากรู้ไหมว่าระบบสุริยะของเรานั้นเป็นเช่นไร แล้วโลกที่เราอยู่อะค่ะ เราอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในระบบสุริยะ และนักเรียนรู้ไหมคะว่าโลกของเราอะค่ะ มีอะไรบ้าง แล้วดาวดวงใดที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด แล้วในระบบสุริยะมีดาวดวงไหนเป็นศูนย์กลางในระบบสุริยะค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูกุ๊กไก่นะคะ จะพาเด็กๆระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ไปท่องโลกระบบสุริยะกันค่ะ พร้อมยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันค่ะ นักเรียนค่ะระบบสุริยะของเรานะคะก็คือระบบที่มีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางค่ะนะคะ มีวัตถุโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ โดยอาศัยแรงโน้มถ่วงค่ะ ระบบสุริยะอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกค่ะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้รูปร่างคล้ายกันขอโทษค่ะคล้ายกันหันค่ะ โดยมีดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ต่างๆนะคะ อยู่ในบริเวณนะคะ ปลายกังหันนั่นเองค่ะ ระบบสุริยะของเรานะคะ เด็กๆก็จะมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางค่ะ แล้วก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์แล้วก็โลกของเราค่ะ โลกของเรานะคะ เด็กๆอยู่เป็นอันดับที่ 3 ค่ะ ในระบบสุริยะจักรวาลค่ะ คุณครูกุ๊กไก่ก็มีเพลงมาร้องให้ฟังนะคะ อยากฟังกันไหมคะ ตั้งใจฟังนะ ระบบสุริยะจักรวาล กว้างใหญ่ไพศาลมีดาวเคราะห์ล้อมรอบ มีดาวพุธ ดาวศุกร์ล้อมรอบ ต่อไปอีกรอบคือโลกของเรา มีดาวอังคารดาวพฤหัส ดาวเสาร์อยู่ไกลไม่เบา ยูเรนัสเนปจูนค่ะ เด็กๆค่ะนะคะ เพลงการร้องเพลงนะคะ เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้นักเรียนนะคะ สามารถจำดาวทั้ง 8 ดวงในระบบสุริยะได้ค่ะ เขาจะเรียงจากใกล้สุดแล้วไปไกลสุดนะคะ เราไปเรียนกันต่อค่ะ นักเรียนค่ะ การแบ่งกลุ่มดาวเคราะห์ในระบบสุริยะนะคะ ใช้โลกเป็นเกณฑ์ในการแบ่งกลุ่มดาวเคราะห์ค่ะ สามารถแบ่งเป็นดาวเคราะห์วงในกับดาวเคราะห์วงนอกได้ดังนี้ค่ะ ดาวเคราะห์วงในได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ นักเรียนเห็นไหมคะ เราใช้โลกเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ ก่อน จากดวงอาทิตย์แล้วก็จะมาถึงโลกก็จะมีอะไรคะ ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์จะจัดว่าเป็นดาวเคราะห์วงใน ต่อมาดาวเคราะห์วงนอกก็คืออยู่ถัดจากโลกลงไปค่ะนะคะ ถัดออกจากโลกนะคะก็คือดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนค่ะ อันนี้นะคะเราใช้เกณฑ์การแบ่งกลุ่มนะคะ โดยใช้อะไรคะโลกนะคะเป็นเกณฑ์ค่ะ เรามาดูกันต่อค่ะ การแบ่งกลุ่มดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ใช้แถบดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัสบดี สามารถแบ่งเป็นดาวเคราะห์ชั้นในกับดาวเคราะห์ชั้นนอกได้ดังนี้ค่ะ ดาวเคราะห์ชั้นในนะคะ หรือดาวเคราะห์หินค่ะ หรือขอโทษค่ะนะคะดาวเคราะห์ชั้นในหรือดาวเคราะห์หิน เพราะพื้นผิวปกคลุมไปด้วยหิน ได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารค่ะ ต่อมาดาวเคราะห์ชั้นนอกนะคะ หรือดาวเคราะห์แก๊สค่ะ ก็คือพื้นผิวนะคะ ปกคลุมไปด้วยแก๊ส ได้แก่ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ยูเรนัส แล้วก็เนปจูนค่ะ อันนี้นะคะเด็กๆ เราใช้อะไรคะ ในการใช้แถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ ที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะ สามารถแบ่งได้เป็นดาวเคราะห์ชั้นในกับดาวเคราะห์ชั้นนอกนะคะ เรามาดูกันต่อที่ดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ขนาดใหญ่มาก มีพลังงานความร้อนสูง อุณหภูมิค่ะ สูงประมาณ 15 ล้านองศาเซลเซียสนะคะ ร้อนมากไหมคะ เราไปอยู่ใกล้เราอาจจะถูกเผาไหม้แล้วก็หลอมเหลวไปเลยก็ได้นะคะ เด็กๆนะคะ เป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญของระบบสุริยะค่ะ และก็ยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญสำหรับสิ่งมีชีวิตมนุษย์สัตว์และก็พืชของเราด้วยค่ะ ถ้าเราไม่มีดวงอาทิตย์เราอยู่ได้ไหมลูก อยู่ไม่ได้ เราก็จะไม่มีเวลากลางวันถูกไหมคะ เราก็ต้องทำไมคะ มีดวงอาทิตย์นะคะ วันใดวันหนึ่งดวงอาทิตย์หายไป เราจะได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์ไหมคะ ไม่ได้ ดวงอาทิตย์ให้ประโยชน์กับเรา ให้ความร้อน ให้ความอบอุ่นแก่โลกของเราค่ะ เรามาดูกันต่อที่ดาวเคราะห์ค่ะ ดาวเคราะห์เป็นดาวที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แต่สะท้อนแสงจากดาวฤกษ์ได้ ทำให้มีแสงนวลนิ่ง โดยเรียงลำดับจากดวงที่ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะที่ขอโทษค่ะ เรียงลำดับจากที่ใกล้ดวงอาทิตย์นะคะ ที่สุดไปไกลที่สุดดังนี้ค่ะ ก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส แล้วก็ดาวเนปจูนค่ะ เรามาดูกันที่ดาวพุธค่ะคุณครูไก่จะพานักเรียนไปเที่ยวดาวพุธแล้วนะคะ ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด และมีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ ใช้วงโคจรนะคะ รอบดวงอาทิตย์นะคะ 88 วัน และหมุนรอบตัวเองเป็นเวลา 56.64 วันค่ะ ดาวพุธนะคะ ไม่มีบริวารนะคะ เนื่องจากดาวพุธอยู่ไกลดวงอาทิตย์ค่ะ หมุนรอบตัวเองช้าค่ะ หรือเราจะเรียกดาวพุธนะคะ อีกชื่อหนึ่งว่าเตาไฟแช่แข็งค่ะ เตาไฟแช่แข็งอย่างไร เป็นเพราะว่าดาวพุธนะคะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด อันนี้คือดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ฝั่งที่หันหน้าหาดวงอาทิตย์ในเวลากลางวัน จะมีอุณหภูมิที่สูงมาก ส่วนฝั่งที่อยู่ทางนี้ค่ะ จะเป็นเวลากลางคืน ก็จะมีอุณหภูมิที่ติดลบมากเลยค่ะ เขาจึงได้สมญานามอีกนะคะ ว่าเป็นเตาไฟแช่แข็งค่ะ เรามาดูกันต่อที่ดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เป็นดาวที่ปรากฏแสงสว่างมากที่สุดในท้องฟ้า ถ้าปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าตอนหัวค่ำนะคะ เราจะเรียกว่าดาวประจำเมือง แต่ถ้าปรากฏให้เห็นบนท้องฟ้าในเวลาเช้ามืด เราจะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์ค่ะ ดาวศุกร์ไม่มีบริวารนะลูก ดาวศุกร์นะคะ ได้ชื่อว่าฝาแฝดกับโลก เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าดาวศุกร์นั้นมีขนาดใกล้เคียงกับโลกของเราค่ะ จึงได้สมญานามว่าฝาแฝดกับโลกค่ะ และใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองนะคะ 243 วันค่ะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 225 วันค่ะ มาต่อกันที่โลกเลยนะคะ โลกเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 3 ค่ะ มีดวงจันทร์เป็นบริวาร1ดวง ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองค่ะ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วัน และโคจรรอบดวงอาทิตย์ค่ะ 365 วันหรือ 1 ปีค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะที่ดาวอังคารเหนื่อยยังคะ ถ้าเหนื่อยแล้วพักกันที่ดาวอังคารได้นะคะ แล้วฟังคุณครูกุ๊กไก่นะคะ ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 4 แล้วค่ะ ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ 687 วันค่ะ และหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 24 นะคะ .623 ชั่วโมงค่ะ มีดาวบริวาร 2 ดวงค่ะนะคะ ดาวบริวารของดาวอังคารนะคะ คือไฟบอสและดีมอสนะคะ หรือเรานะคะจะเรียกดาวศุกร์ขอโทษค่ะ ดาวอังคารนะคะ สมญานามของเขาคือดาวเคราะห์สีแดงหรือว่าเทพเจ้าแห่งสงครามค่ะ เพราะว่าอะไรคะในดาวอังคารนั้นมีการเกิดการปะทุค่ะของอะไรคะภูเขาไฟนะคะมากค่ะจึงทำให้เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม แล้วเราก็เห็นดาวอังคารเนี่ยค่ะ มีสีแดงคล้ายๆสีสนิมด้วยค่ะ มาต่อที่ดาวพฤหัสบดีค่ะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกนะคะ ประมาณ 11 เท่าเลยค่ะ คือต้องใหญ่มาก เราว่าโลกเราใหญ่แล้วใช่ไหมคะ แต่ดาวพฤหัสบดีใหญ่กว่า 11 เท่าเลยค่ะ อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ลำดับที่ 5 หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 9.925 ชั่วโมงค่ะ หมุนเร็วมากเลยค่ะ เร็วกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอีกค่ะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลาถึง 12 ปีเลยค่ะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ และดาวพฤหัสบดีได้ชื่อว่าดาวเคราะห์แก๊สค่ะ สมญานามของเขาคือดาวเคราะห์แก๊สค่ะ ไปต่อกันที่ดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ลำดับที่ 6 ค่ะ ดาวเสาร์มีวงแหวนนะคะ ขนาดใหญ่ ซึ่งประกอบไปก้อนหินนะคะ ในวงแหวนนะคะจะประกอบด้วยก้อนหิน และมีน้ำแข็งปะปนอยู่ค่ะ หมุนรอบตัวเองใช้เวลา 10.42 ชั่วโมงค่ะ มีดาวบริวารถึง 62 ดวงเลยค่ะ ใหญ่มากนะคะ เช่นก็จะมีไททัน ไมมัส ลีอา ทีเทิร์สค่ะนะคะ และโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ใช้เวลา 29 ปีค่ะ เรามาต่อดาวนะคะ ดาวลำดับที่ 7 ค่ะ ก็คือดาวยูเรนัสค่ะ หรือดาวมฤตยูค่ะ เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 7 แล้วค่ะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สค่ะ โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 84 ปีหมุนรอบตัวเองใช้เวลา 17.24 ชั่วโมง มีดาวบริวารนะคะ 27 ดวง มีฉายาว่าเทพเจ้าแห่งความงามค่ะ มาดูกันที่ดาวเนปจูนค่ะ ดาวเนปจูนนะคะ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งคือดาวเกต เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ 8 แล้วค่ะนะคะ จัดเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะ โคจรนะคะ รอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 165 ปีค่ะ ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองนะคะ เป็นเวลา 16.06 ชั่วโมงค่ะ มีดาวบริวาร 8 ดวงค่ะ ฉายาของเขาก็คือเทพเจ้าแห่งท้องทะเลโรมันหรือดาวสมุทรนั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะ คุณครูกุ๊กไก่จะพานักเรียนค่ะ มาทำแบบทดสอบขอโทษค่ะ แบบฝึกหัดค่ะ ให้นักเรียนหยิบสมุดปกอ่อนวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาได้เลยค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 กันค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดในระบบสุริยะได้สมญานามว่าเตาไฟแช่แข็งคะ ดาวเคราะห์ดวงใดเอ่ย ต้องเป็นดาวพุธใช่ไหมคะดาวพุธค่ะ เพราะในเวลากลางวันดาวพุธมีอุณหภูมิสูงมากถึง 427 องศาเซลเซียสนะคะ แต่ในเวลากลางคืนค่ะ มีอุณหภูมินะคะ ติดลบอยู่ที่ 183 องศาเซลเซียสค่ะ จึงได้สมญานามว่าเตาไฟแช่แข็งค่ะ ต่อมาในข้อที่ 2 ค่ะ ดาวเคราะห์ดวงใดในระบบสุริยะได้สมญานามว่าดาวประจำเมืองก็คือดาวศุกร์นั่นเองค่ะ ดาวศุกร์นะคะ เพราะว่าสามารถมองเห็นดาวศุกร์ได้ด้วยตาเปล่าในเวลาพลบค่ำทางทิศตะวันตกค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ดาวเคราะห์วงในในระบบสุริยะได้แก่ดาวอะไรบ้างคะ ก็ได้แก่ดาวพุธและดาวศุกร์ค่ะ เราใช้โลกเป็นเกณฑ์นะคะ จะได้ดาวพุธและดาวศุกร์ ข้อที่ 4 ดาวเคราะห์วงนอกก็ได้แก่ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และก็ดาวเนปจูน คุณครูกุ๊กไก่ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่นักเรียนตั้งใจเรียน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ